สวัสดีนะครับวันนี้จะมารีวิวนาฬิกาจาก Mido นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เคยรีวิวนาฬิกายี่ห้อนี้นะครับผมเคยรีวิวนาฬิกาในกลุ่มของ Swatch Group เนี่ยมาหลายยี่ห้อกันแล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นหนึ่งยี่ห้อที่ผมเฉียดไปเฉียดมาแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้ที่ผมเอารุ่นนี้มาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะครับนี่คือ Mido Multifort 8 Two Crown นะครับตอนแรกผมก็เห็นแบบไซส์มันคือแบบ40 มิลมันจะใหญ่หรือเปล่าแต่พอมาใส่จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะ compact แล้วก็ใส่ได้หลากหลายโอกาสทั้งสปอร์ตก็ได้หรือว่าจะไปใส่กับพวกเชิ้ตใส่กับเดรสอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า lug เขาเนี่ยมันสั้นมากนะครับแล้วก็สายเนี่ยมันลู่ลงมาตั้งแต่ข้อแรกเลยครับก่อนอื่นเลยเราจะมารู้จักกับชื่อรุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Multifort 8 Two Crown คืออะไรนะครับ Multifort ก็คือชื่อรุ่นของเขานะครับแต่ว่า 8 เนี่ยก็คือมันเป็นดีไซน์แปดเหลี่ยมเราจะเห็นนะครับว่านาฬิกาเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมมุมค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมเป็นคนที่เพิ่งมารู้ตัวเหมือนกัน มีนาฬิกาที่มันเป็นทรงแบบกลมๆจริงๆอ่ะไม่ได้เยอะมาก แล้วผมเห็นรุ่นนี้ผมก็รู้สึกว่า detail ที่น่าสนใจหลากหลายจุดเลยนะครับ อีกหนึ่งคำคือคำว่า two crown two crown เนี่ยก็ตามชื่อเลยคือบริเวณด้านข้างของเขานะครับจะมีเม็ดมะยมเนี่ยสองอันด้วยกัน ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะใช้ปรับ inner bezel ข้างในนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการปรับเวลาแล้วก็วันที่ทั่วไป เขาจะมีอยู่ 3 สีด้วยกันที่ผมเห็นนะ ตอนนี้นะก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสายยางนะครับ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ผมก็เห็นพี่ปอนรีวิวในช่องกันไปแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีนะ สีดำแล้วก็สีน้ำเงิน แต่ผมรู้สึกว่าสีดำกับสีน้ำเงินเนี่ยผมมีค่อนข้างจะหลายเรือนละ ผมก็รู้สึกว่าเออสีเทาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจ แต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เทาแบบ เทาเข้มขนาดนั้นนะครับเขาจะมีความเทาแล้วก็มีความอมฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อย เป็นสีที่มันให้ความมินิมอลเวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่านาฬิกาสีประมาณนี้มันใส่กับหลากหลายโอกาสได้มากเลยนะครับ ผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยวันนี้ผมใส่เป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมพอมันใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า feeling เนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันมีความ clean มาก แล้วก็ ถ้าเกิดจะไปใส่กับพวกสปอร์ตอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะมีการแต่งตัวให้กับทุกคนให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดไปแต่งตัวสปอร์ตหน่อยแบบเท่ๆลุยๆหน่อยเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างว่านาฬิกาแค่เรือนเดียวเรือนนี้มันไปแต่งตัวได้ครบทุกลุคจริงหรือเปล่านะครับ เราเห็นนะครับว่ามันจะมี inner bezel inner bezel คือบริเวณนี้นะครับ ด้านในปกติถ้าเกิดเราเห็นนาฬิกาดำน้ำทั่วไปใช่ไหมครับเขาก็จะเป็น bezel เนี่ยที่อยู่บริเวณด้านนอก ซึ่งด้านนอกปุ๊บเนี่ยเราก็จะ บิดหมุนเนี่ยในการปรับตัว bezel ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็น two crown แล้วก็เป็น inner bezel เพราะฉะนั้น bezel เนี่ยจะอยู่ด้านใน เราก็จะปรับด้วยการ หมุนเม็ดมะยมออก อันนี้ก็จะเป็น screw down crown ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็กันน้ำไม่ถึง 10 บาร์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หมุน inner bezel แบบนี้ ส่วนเม็ดมะยมอันล่างนะครับ ก็จะเป็นการปรับเวลา แล้วก็ลงมากึกหนึ่งเป็นการปรับวันที่นะครับผมว่ามันปรับวันที่ง่ายมากเห็นว่ามันหมุนแบบกึกเดียวมันก็ไปละ หรือว่าผมมีนาฬิกาเก่าเยอะก็ไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนาฬิกาเก่าปุ๊บเนี่ยตอนที่เราหมุนวันที่แต่ละครั้งใช่ไหมมันจะต้องหมุนนานมากอะแต่ว่าอันนี้มันหมุนง่าย เม็ดมะยมเขาก็ใหญ่ดีนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณด้านในตัว dial เองนะครับ ผมว่าเขามีการเล่น ระดับเล่นมิติได้ดีมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็น dial ด้านในนะครับ มันจะเป็นลายขีดๆนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาๆ อมฟ้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี inner bezel ด้านนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมบอกไปตอนต้นว่า ผมรู้สึกว่าเป็น 40 มิลที่ผมสามารถใส่ได้ เพราะว่า feeling จริงที่เวลาที่เราใส่เนี่ยนาฬิกามันจะดู compact ขึ้น มันจะดูแบบเล็กลง เหตุผลเลยเพราะว่าตัว dial เนี่ยมันเป็น 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มันเหมือนว่ามันหลอกตาเราว่านาฬิกาเราเรือนนี้ dial มันไม่ได้ใหญ่มาก คือบางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเดรสใช่ไหมครับที่เป็น 40 มิลเลยแบบเนี้ยบางครั้งเราเห็นว่าตัวขอบ dial ของเขาเนี่ยมันจะบางมาก พอมันบางมากปุ๊บอะแล้วตัว dial ข้างในอะมันกว้างใช่ปะมันก็เลยทำให้นาฬิกาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมัน presence บนข้อมือเนี่ยพื้นที่สีขาวหรือว่าพื้นที่ของ dial เนี่ยมันใหญ่กว่าความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเรือนนี้เขามีการเล่นมิติ 2 อัน ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นลายนอนใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว inner bezel อีกจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นการเล่น 2 ระดับ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันช่วยทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดู compact บนข้อมือมากเลยนะครับ แล้วก็ความหนาตรงนี้เพียงแค่มันสัก 9.8 มิลเท่านั้นที่ผมได้ลองวัดดูนะครับ แล้วก็บริเวณของ dial ตรงนี้ 40 มิล เพราะฉะนั้นผมว่าเรือนนี้ใครที่ไม่ได้ชอบนาฬิกาแบบใหญ่เวอร์หรือว่านาฬิกาที่แบบเล็กเวอร์นะครับผมว่าไซส์ 40 มิลก็เป็นไซส์ที่หลายคนค่อนข้างจะชื่นชอบกันถ้าจะถามผมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมชอบนาฬิกาสปอร์ตมาสัก 38 มิลมากกว่านะครับ แต่ที่ผมบอกไปแหละว่าเรือนนี้ถึงเป็น 40 มิล แต่ทุกคนลองดูนะว่าผมใส่ขึ้นข้อมาแล้วทุกคนคิดว่าอย่างไรกันบ้าง ผมว่าด้วยความที่เขาอะบางมันเลยทำให้ผมใส่ได้ แล้วสายคืออีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตใช่ไหมครับเขาก็เลยทำให้สายเนี้ยมันมีความด้าน ใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไปกระแทกนู่นนี่แล้วมันจะเป็นรอยนะครับ ตัวเคสเนี่ยขาดออกมาเป็น hairline ที่มีความด้านเหมือนกันนะครับ แต่ด้านยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเล่นแสงได้ดีมากเลยผมก็งงเหมือนกันนะว่าเออมันด้านอะมันเล่นแสงได้ยังไงเนี่ยลองดูนะ ผมลองพลิกพลิกให้ดู พลิกขึ้นพลิกลงแบบเนี้ยมันจะมีฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับจั่วอย่างเงี้ยนะครับทำให้เวลาที่เราหมุนไปหมุนมาแบบนี้เขาจะเล่นแสงตามข้อตามมุมต่างๆ พอมันเล่นแสงปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเวลาที่เราใส่กับพวกเสื้อผ้าที่มันมีความหรูหราหน่อยใส่กับสูทหรือว่าผมใส่กับเสื้อเชิ้ตอย่างวันนี้นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้มันดูมีความพรีเมียมเพราะฉะนั้นมันไปได้ทั้งกับเสื้อผ้าที่เป็นเชิ้ตอย่างนี้อะลองใส่ให้ดูนะ พอเป็นเชิ้ตนะ ปัญหา pain point หลักๆเลยคือบางคนที่มีนาฬิกาแล้วมันใหญ่ มันหนาเนี่ยมันจะใส่เข้าเสื้อเชิ้ตไม่ได้ แต่ว่าคุณลองดูนะ เราสอดเข้าไปในเชิ้ตได้เลย เพราะฉะนั้นทำให้เราที่เราใส่กับพวกสูทใส่กับพวกเชิ้ตแบบนี้มันจะไม่เคอะเขินเลยทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดไปใส่กับพวกเสื้อผ้าที่เป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยผมว่ามันก็เข้ามากเหมือนกันนะ เพราะว่านาฬิกาที่ให้ feeling แบบดูบึกบึนดูทะมัดทะแมงแบบนี้นะครับ บึกบึนในที่นี้ผมหมายถึงว่ามันดูมีความ solid ในตัวมันนั่นคือว่ามันดูมีความแข็งแกร่งทนทานนะครับนี่มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของ buckle นะครับ อันนี้ก็จะเป็น double แบบนี้ก็จะเป็น 2 ล็อก เพราะฉะนั้นก็ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่ามันจะไม่หลุดง่าย เราก็ต้องกด 2 ข้างแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเปิดออกมา สายของเขานะครับเป็นที่บอกไปว่ามันจะมีการเล่นแสงเล่นเงานะแล้วก็จะ taper ลงมานิดนึง อันเนี้ยไม่ได้ taper มากนะ นิดเดียวเท่านั้นเอง ผมเคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาที่มีความแบบดู presence บนข้อมือเนี่ยสายเนี่ยบางคนก็ชอบสายที่มันแบบดู solid แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมก็ชอบนาฬิกาที่มันมีสายแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น สายที่มีความเรียวแบบมากๆนะครับ แต่เรือนนี้ถ้าเกิดมองว่ามันเป็นนาฬิกาสปอร์ตผมโอเคมาก แต่ถ้าเกิดมองว่าเราจะไปใส่กับสูทอย่างเดียวทุกวันเนี่ยผมว่าเรือนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น everyday watch เป็นนาฬิกาเรือนเดียวที่คุณจะเอาไปใส่ทางการก็ได้เป็น dress up ก็ได้หรือว่า dress down ก็ได้เนี่ยถ้าคุณเลือกได้แค่เรือนเดียวจริงๆนะผมว่าเรือนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคมากในงบประมาณสัก 40,000 กว่าบาทนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น open case back ด้วยนะครับ นี่ เนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องกลไกด้านหลัง ซึ่งกลไกของ Mido ต้องบอกว่าเป็นกลไกที่ดีมากอยู่แล้วนะครับสำรองพลังงานได้ 72 ชั่วโมง ซึ่งผมว่าตอนนี้มันก็เป็น standard ของนาฬิกาในยุคนี้ก็อยู่แล้ว คุณถอดวันศุกร์ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณก็อาจจะไปใส่นาฬิกาอื่นๆ นาฬิกาแบบที่เป็น weekend watch ใช่ไหมครับ แล้ววันจันทร์เนี่ยคุณก็ค่อยเอาเรือนนี้กลับมาใส่ต่อ ก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเก็บพลังงานได้ 3 วันด้วยกัน แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะเอาให้ดูก็คือว่า เขาเปลี่ยนสายด้านหลังได้ง่ายมาก คุณสามารถดึงออกได้เลยปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อที่เป็นสายยางก็ได้นะครับ ที่เขามีเหมือนกันนะ คุณก็ไปลองดูว่าคุณอยากจะเปลี่ยนสายนี้ให้เป็นแบบไหน นี่แหละครับสำหรับ Mido Multifort8TwoCrowns นะครับที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังหานาฬิกางบประมาณสัก 40,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็อยากได้นาฬิกาสวิสที่มีกลไกที่แบบผมว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ผสมผสานความดีไซน์ที่มีเหลี่ยม มีมุมแล้วก็เล่นแสงได้ดีมากๆแบบนี้จะ dress up หรือว่า dress down ก็ได้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าเรือนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่ Mido ทั่วประเทศนะครับรวมถึงทาง Line แอดนะครับที่ @midothailand ครับ